จักไหนอันเนี้ยย่านจัก จักสบายเราเฮ็ดหยังเรามาฮอดแล้วก็บ่
นะ
สบายเฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยัง
คอยสิเอาไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำถือหยังไปอะนะ
เลย โอ้ยถือยังกะยาไม่พอคอยคอเอา
โอ้ตะ
เราไม่ให้นะดอก ไม่พอปูคอย ปูคอยเหมือนกัน อย่ามัดเอวก็ได้
ฮะ ไม่ขยุง โอ้มันจะเอาไปขายบ่
ยังไงปีนนะสิขาดนะ เอาสิยืมแม่เราแค่นี้เด้อ เอาลงไปโคนสิใส่ทองเครื่องทองจะได้ยุ่งขึ้นมา รอไป ยามันยานยังลุงซีน่ะ ใช่แล้วลุงซีน่ะสิยืมน้ำเรา
อ่า บ่ บ่เอาไปสบาย
ไปจ้ะขี่รถจ้างเฮา
บ่ บ่เอาไปก็ย่านี่ฮะ อ่า
เอามืดเด้อเล็กเศษนี่
แม่นเพราะว่าล้อเพิ่นเราเขาเจ้าเพิ่นก็ยืมเขาเจ้ามาคือกันหั้นนะ
รอเพิ่นแล้วเอาให้เพิ่น แม่น
อ่า
กดเอาหมดแล้วนะเล็กเศษมาแม่ เราอยู่เพียงของเราได้ จะอาบน้ำปูอยู่ปุ่นก่อน
อาบน้ำน้ำบ่เทิดบ่
บอ อาบน้ำนะพ่อแม่คอย
เอา
อยู่ในเตาพ่อแม่คอย จะเนี่ยสู้เอ้ย กลับมาฮอดแล้วเด้อกลับมาอยู่เมืองเก่า
พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพ่อ ลงไปหาบ่เทิดแล้วพี่น้องเนาะ
ไปเด้อไอ้
โดย เรามารอบนี้คืออันนั้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย จากเราเป็นจะได อ่า หรือว่า ไปแล้วพี่น้อง เพื่อนชาวไป อ่าติดตัว ทางแม่ย่ากับ ใจลบใจหาย ย่านว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ย่านเป็นแต่ย่านอยู่บางเทื่อเราอันนั้นน่ะนะพี่น้องสติเราบ่ค่อยดี เนาะ เรามาอาละวาดจับหันจับนี่เมื่อกี้นี่เราจุไผ่ เอานั่นเอานี่มาจุดนี่พี่น้องเอ้ย ทางด้านสาวใบเมื่อกี้นี่ อ่าตัว
เดินหก จูที่
เดินหก
มันหกเก็บไว้
เออเราจูดทิมเนาะ อ่าฝุ่นทางแม่ย่าเพิ่น
หญ้าบ่
แม่ย่าซอย หยวกกล้วยให้เป็ด
เกลือเป็ดแล้วผม
อือ
แบตก็อยากเบิดเลยเด้พวกนี้กันเนาะ
โอ้ย
<laughs> แบตเตือนเลย
อ่า
บ่อยากกินข้าวบ่
โอ้ยบ่หรอกเฮาแต่เฮาน่ะยังบ่ทันนั้น
ไปทองแห่งทองไข่ มัดมือมัดเว้น
เออตัวลงไปหาบ่เทิดเด้อเนาะ
มาไปก่อนกันนะ
เอาเอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลย
โพนติ๊บตัวน่ะพน พน พนติ๊บตัวน่ะพนให้เราเอาให้แน่ เอาเลย
อืมผักให้เป็ดแล้วก็ไปใส่ห้ำเนาะ
เออ ใส่ห้ำเลย ถ้ามันสิทันเนี่ยก็ดี
อืม
พูนให้อ้ายเอาให้เด้อแล้วนั่งอยู่ก็ได้อยู่เด้อ
ที่เลี้ยงเป็ด
เออ มันสองสามโมงหรือบ่เฮ้ย นั่นนั่นนั่น
สามโมงบ่นี่
มันมาเนี่ยมันจังโมงมันมา
ก็สิประมาณสองโมงแล้วเมื่อกี้นี่เนาะสองโมง
เออ
เรามาฮอดโอ้น่าสิ
คนในบ้านนี่แหละอยากเข้าบ้านเขาซ่อนออกมา
เออยังเข้าไปในบ้าน
อยากเข้าบ้านเขาซ่อนออกมาตาเนี่ยซ่อนออกมา
เราอาละวาดอยู่ในบ้านเนาะ
ย่านแมน
อืม
แม่มากาทิพย์
หึ
ว้าเรามันบอกค่ะ ว่าสบาย
เป็นจั่งใดไทเจ้าบัดสิบ่อั่นย้านบ่มื้อแลงนี่
พอเท่ามานี่แล้วตัวเองก็โอ้ย ใส่กระแจแล้วอยู่เฮือน ย่านนะคือ
<laughs> ฮะ
ใส่กระแจนอน
เราเว้าเป็นตาย้านเนาะ ว่าเว้าบ้าอยู่แต่ว่ามันเป็นตาย้าน
เบิ่งแน่หนึ่งบ้าคือบ่บ้า
อือฮะ
จักแบบใด ว่ามันเห็ดก็ล่องหมดว่ะ ทางหันเห็ดนี่มันสิบ่เลยหัน
แล้วพวกพวกมันสิ
อืม
บ้าแห้ง
อืม
อืม
หิมะหิมะหลดใต้เลยลูกหลดกระลิกใต้เลย มาไว้เอากระแจไว้ให้ให้พระเฒ่าไว้
หนดรับแล้ว
อืมอืม อืม อย่าให้เด้อล่ะเด้ออย่าให้เด้อ มิดลูกมิด มึงมองไงแม่ลุงเถิดหนีเลยอย่าให้เราหนีเลยมิด เราหนีเลยลูก
เออ
เห็นไหม
เออ
ลงซื้อพิมพ์หน้าหนึ่งออกโทรทัศน์ว่าคอยตายแล้ว
แต่กี้น่ะบ่
เออ
ครับตก
เก้าลุ่มหนึ่งคอยป้องกันลูกน้องคอยไปนำนี่ เข้าไปอยู่ในท่อ
เก้าลุ่มหนึ่ง
เออ
ป๊าดเตอ เป็นไดลงบ่เจ้าเอาลงเบิด
คอยพลิกไว้ทันแต่คอยบ่สู้คอยใช้เทคนิค
โยเฮ็ดได้ไดน่ะ
คอยออกจาก
ปบบ่
ออกจากเส้นพันมันยอดดอนหงนี่ที่ไปลินบนดุดก
เออ
ดุนนาทุ่นาทร
โดย
มันนาทุ่นาทร
อ่า
ผู้สาวซ่อนท้ายข่อย อันนี้บอกว่าซื้อเขา
อ่าๆๆ
แล้วเขาหันมักผู้สาวคู่คนนั้นแต่ข่อยตอนนั้นข่อยเป็นวัยรุ่นคนเราโอ้จิ๋ว
<laughs>
บริกินข่อยดอกเก้าลุมหนึ่งนักเลงอีตุกตุกเวียงจันทน์
มันบ่ในนี่ติ
เออ
เฮียเลยแหละ ถือไม้ลูกติ่งข่อย ตัวข่อยได้เอาไปหอบทีบ
เออ
แล้วจะเอาเงินข่อยข่อยว่าราคาสำหรับข่อยสิไป จากท่าหลวงไป ครัวดำพุทธดำของแซง ข่อยเสียราคาเท่านั้นแสนหนึ่งข่อยไปกลางคืนข่อยแลนไม้ทักทองเซระบำข่อยเบิ่งเอาเงินน้ำนายข่อย
อืม
เอาไปพูนท่าสะบัวเกี่ยวเข้ามา ลงรถจะได้ก็จะสามแสนอ่าพนักงานแล้วก็บอกกันแหละว่าเพิ่นมันสามคน
อืม
ลงมาใส่เจ้าปืนขู่เขา หรือว่าซันซี่แล้วไปเอาปืนน้ำนายก่อนเอาเอาขอยืมเงินน้ำนายก่อนเนี่ยเพิ่นหัวยันนั้นปิดหัวมันเป็นคดยิงกันยังขอน้ำมันน้ำปลาไปน้ำลังก่อน เอาเป็นเนเจอร์ครับ บ่เนี่ยปันดอกก้มมาลุกติงดึงงอนต่อหำหำหำโทรหาตำรวจแล้ว
เออ
เฮ้ยมาจับไปทั้งสามล้อเลย
อ่า
ดังออกหนังสือพิมพ์นั่นหนึ่งอีก
ๆออกหนังสือพิมพ์หน้าหนึง
อืม
ในตอนนั้นน่ะเนาะ
ว้าเจ๊คอยมาคอยเลยไปกดกอดเจ๊ปอกคอยมาเอาเหล้าพวงญี่ปุ่น
เออ
เงินจะได้เท่าไหร่ จากใบพุ่นคอยเฮ็ดอยู่เซราบัมบ่ไปซื้อ เออ
แสดง
อยู่ว่าจัง
แสดงบ่ธรรมดาได้นี่เนาะ
ทุกรูปแบบ
เออผ่านมาทุกรูปแบบแล้วเจ้านี่
แต่ค่อยบ่ได้หมู่คู่แล้วบ่ค่อยตีไผบ่เคยผิดไผมีแต่หมู่มาพานค่อย
แต่ก็ยาเนาะ
เออลีกลบลบเรืออดแล้วก็
จังว่า
เคลียร์มันจบบ่จบแล้วบ่เอาจนมันโดยพุ่น
เอาแล้ว
เอ้า
เออ
นายท้ายนี่เบิกเงินมาเงินเดือนข่อย เดือนหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบ
อืมอืม
เที่ยวหนึ่งห้าร้อยบาท
อืม
อืม คนเวียงจันทน์นี่ขับรถขับเพื่อให้เท่านุผายเด้อคอยเป็นลูกน้องกับเท่านุผายสวรรค์นี่
ตะกี้น่ะบ่
เออ แล้วแหละ ไปเบิกเงินเราไปกินเบิด
เออกินผู้เดียว
กินผู้เดียวก็ทำมั้งเพิ่งสิไปเบิกเงิน เพื่อไปจอด แล้วบ่มีเงินให้ข่อย หาเรื่องว่าข่อยลักข้าวสารไปขาย ยามสงกรานต์โย่ข่อยว่า ข่อยบ่ได้ขายข้าวสอกข้าวสารหยังข่อยเผาเหือ
อืม
ลูกเพิ่นละแท้เพิ่นกับลูกน้องไปขาย เบิกเงินมากิน ว่ายคู่กับข่อยก็แนวนั้นแนวนี้ เออมันจะเอาไรน้ำไรในเขาว่าบ่ต้องเว่าไรเรื่องนะกำลังสิอาบน้ำข่อยนุ่งแต่กางเกงในอยู่นุ่งทรงนักมวยเนี่ย บางๆเพจ้องอะนะจับสวมใส่ไปคันแน่ขึ้นไปบอกตำรวจในป้อม กราบเพิ่นขอโทษด้วยว่ะ สิเคลียร์กับนายหัวมื้อนี้
เออ
ตีไปหน้าตำรวจตำรวจยาไหมยาไหมตำรวจตำรวจป้อนยามแล้ว
อืม
ทาแท็กซี่
เท่ากับมันไปแล้วก็แล้ว
ขอเอาเลยแล้วข
ไทย
ยางก็ดึงกับก้านคอลงเลยแล้วขอ
ผูกมัน
เออแค่หักสองเล่มเลย
อืม
เดี๋ยวนี้เท้านุพาย คนที่ เขาฆ่าพอเล่าขัวกระเพขายหั่นสมัยนั่นแหละ เขาปุ้นพอเล่าสมัยนั้นข้างห้องห้องหนังสวรรค์ละมา ถามว่าบักสวยบักยาวเป็นลูกน้อง ทบินบ่เท่า นุพายบ่เล่าทั้งช่วงไม่ซักลักสิบสองทางเขาบรรทัดส่วนเราอยู่หั่นคอยปลูกใจปึ๊ดทรงเลย ขออยู่น้ำเล่าเฮือใหญ่สุรพอกสุรพลเขากุ้มหมด
ทั่ว ไปทั่วไว้แล้วเจ้าเนาะ
ทั่วบ่ได้ดีเฮ็ดเฒ่าแก่ดีขอเฮ็ดนำคันเฒ่าแก่บ่ดีว่าว่าข่อยบ่ดีมีคนมาแทรกแซงใส่ร้ายข่อยถอนตัวข่อยจะมีเรื่อง
อ๋อ
ข่อยถอนตัวไปอยู่เฮือเมืองหลวงข่อยจะได้เมียเมืองหลวง
ยาสมิ
ผู้ เอาเมียอยู่บ้านทะเดือประคอนทางความไปสญะ บ่อนครัวความไปเมืองสญะคู่มือนี่
อืม
บ่อนข่อยเอาอะริมโค้งเลย ริมคลองบ้านเฮานี่แหละ
อืม
ไปสู่เมียสามปี
เลย
ถือกองหนุนไปจังหวะข่อยเด็ด เป็นกองร้อนกูแม่นเป็นกองหนุน เดือนหนึ่งการถึงเฮือนเฮือนเจ้า
อืม
คันว่าประชาชนกะ บำเลี้ยงเขาสาวกิโล เก็บเงินพร้อมสนับสนุนกองหนุนอยู่ นาแวน
โอ้
บนผู้โดนบนคอยว่า
อืมอืมอืม
ถ้าผู้ใดไปนาแวนผู้จักทหารคนใดเบิ่งออกมาแหละแม่นความเล่าเนาะ ลงคุมคลองนี่เกิดเม่นเลย เครื่องหนึ่งสุดหนึ่ง
เออ
แรกยาหอมเย็นได้แต่สามซองมันบ่มีกินมีอยากบะซนขึ้นมาส่งยากขึ้นหน้าผาหอมเดียวคือห้างลิ้นนี่ ได้
ข้าวตะกี้น่ะบ่
เออเข้าตะกี้ เออ
อ
สมัยนั้นสืมัยกูเอาเมียบีพันก็ร้อยเท่าไรบุ
ม
ลงมานี่ก็เข้าสามสิบปีแหละ อ่า ยากซาทำไมแล่นเฮือดังๆ ทำไมแกไม่ทอน
อืม
เปลี่ยนเพี้ยนกันขึ้นได้ กองร้อนคอยเพิ่มอิฐคอยเป็นลูกน้องหมู่บ่แล้วเขาว่าคอยติคง คนทางใต้แขวตัดเขาว่าคอยคนสารวัน เอาไปเป็นหัวหน้า พวกพัดถิ่นข้ามมา เขาลำเลียงเขาไปจังหวัดน่าน
อืม
ค่ายซับสี่เมืองน่านค่ายรถตังรถซา เขาจะข้ามมาทางเสียเงินมาเมืองหลวง
อืม
ร้อยหนึ่งเขาข้ามมา หัวหน้าเวียงคำ หัวหน้าพันการเป็นตำรวจหัวหน้าเวียงคำดึกบ่แม่นเพี้ยนเขาย่ามมือน่ะเพราะเขาอนุญาตบัตรคำเนาะ น้ำเจ้าผู้ทายก็ให้มีความจริง นอนลูกน้ำเมียก็นุ่งทรงขาสั้นแม่นนุ่งนุ่งทรงขาสั้นนุ่งกางเกงในก็มี มาปลุกก็บ่จักแล้วเป็นยาม เวียงเวียงเวียงว่าลุกมานี่ไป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  เขารายงานมาเลย ปืนก็เป็นขอยเขามอบให้แหละบ่แม่นมึงขอยาม หนาวสั่นกลับกลับหมอกบ่เห็นหยังหยังสามเมตรยังบ่เห็นกันแล้ว
อืม
ไปนั่งดักมันเขาความเขารายงานมา สิความเมืองเมืองลาวนั่นสิเอาหัวหน้าแมวความมันเนี่ยพวกแมวไปเบิกเครื่องเขาขามมาแต่จังหวัดน่านเนี่ย
อืมอืม
ขามมาแต่ผู้ เชียงฮอนหกสาพุ่น
อืม
เขาย่างมันตามผู้ฮะ บ้านนี้เห็นเขาหลังลงเหยื่อเหยื่อเหยื่อเฮ็ดได้ก็บ่เฮ็ด อีตาเวียงคำก็บักเอ้ก็บักคึมคนมันเมืองไกลนักลานี่หมู่ข่อย อ่าคนทางใต้ไปเอาเมียอยู่ฮะ
อืม
อันนี้อันนี้ คันบ่ยิงเลยเอิ้นกูมาหยังกูนอนบ่กูยาม ว้ายสมมุติเนี่ยมาปลดสี่สิบเอ็ดมาเจ็ดเจ็ดสิบเก้ามาให้กู
อืม
เอามา มาเก้าให้กูสามก็บอกกูผู้เดียวสี่สิบเอ็ดกูเจ็ดเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าสิบสองลูก ไปนี่กูจะตาย
เออแต่
ผู้ประทาอยู่ตาดเจ้าตาดอัน เจ้าประเทศซื้อคู่มือแหละจ่าเจ้าบนลินน้ำ จักดอกว่าไปตรงประเด็นเขาเขาบอกเขาตัวดอก เพิ่นมาเราฟังเสียงมันแจ้งตาแจ้งยังมัน ขับดิมันไปมัน มันไปละเอาเฮือน้อยเขาขามไปขับเจ้าเสือกมันผูกดึงไปดึงมาบุพายเนี่ยน้ำแห้งไหนดึก นี่ทัดเทียงนี่
อืมกว้าง
มันบริกว้าง น้ำคลองนั่นจูบริ้วๆแล้วหันเขาไก่วิ่งเลย มันดึงเอาเสือกดึงกันไปกันมาคนคนมัน
เออ
ว้ายบาดชุดท้ายกันคอกเฮ็ดเลยแล้วก็
อืมน้ำไม่ส่ง
พบน้อยเนาะ
หักก๊อบเขาลูกดึงก็แป๊ก ขึ้นตั้ง แป๊กยัดใส่เหือแล้วพังล่าง เอาแล้วก็ฮีต่ำ บาดเข้าห้าแห้งผู้เขาไปจุด
ยอดไม่เอา
บาดหกหกยา
เออเขาแก้แค้นบ่น่ะ
เออ เขาว่าอันไทยโคกยาใส่เส้นหัวสั่งยิง ถ้าเขาพี่น้องไทยโคกยาพังเดี๋ยวนี้เขาสิเข้าใจดอก
เออ
เขาไปเผา ทางเมืองนาน จังหวัด ข้างบ้านยังบ่มเรา
อืมตะปูด้วยเด็กตะปูระวังเหยียบด้วยนี่
เขาไปเผาเขาเครียดแค้นว่าทางนั้นรายงานแท้ไทยทะเดือปะคอนพี่ทางใต้พี่
อืม
แล้วขึ้นเลาะเลาะตาดเจ้าขึ้นไปเหนือหลัดหลัดอยู่ปันมันปังนี่ปันละหกแหละจุงคอยไปหลัด
อืมอืมอืม
เราเอาไปน้ำบ่เครื่องน้ำใบพ่อเราอยู่ว่ากินนี่
เออไปน้ำ
เราถือไปน้ำ
ท่านแล้วบอก
โอ้
แสดงว่าเราลงหาผัวแล้วเนาะ
ลงหาผัว
เออ พ่อพ่อพ่ออยู่ตูบนี่บ่
เออ
นี่นะพอได้เสร็จหัวนะ
เออ
เราบอกว่าสิไปอาบน้ำมันไปอาบน้ำผัวพุ่นฮะ
บอยเจ้าเสือเอาเสือมากเสือมาก มา
บ่อาบฮะ
ลงยังลงเลยเขายกให้ได้โน คอยยกดินเก้าหกเอกตาจุดเก้าให้เจ้าเลย
คันคันอาบอะไร
ขั้นพังงมเจ้าไปอาบน้ำแล้วมาหาเจ้าน่ะ
บ่มา
เอาดินเป็นประกันบ่บอส
ในท้องมันมีอิ่มเลยนะ ทะเลตุ่มแล้วก็หูบมานี่ ค่อยเลอะแล้วค่อยว่าน้ำเจ้าแข็งลิ้นค่อยแข็งแหละ
เออ
ค่อยถามมันมันจักตุ่มมึกไรตุ่มแหละอิ่มแล้วว่าเต็มที่เต็มโดอ่ะเยี่ยม
มื้อนี้ไหน
เออ
เมียบ่เทิดเว้านะ
ไปแม่บ่เชื่อไปกวดถ้าบ่มี ถ้าบ่มีบ่มีเป็นเป็นเต็มเป็นหนึ่งมา ค่อยมอบให้เลย ไปแม่ไปกวดเบิ่ง
ว่าดอกมี
เอาว่ายังไงลงมาผ้าผ้าเปียงลงมา
บ่
บ่กล้าดอกนะ
บ่กล้าดอกของเฮาก็ได้
คอยนี่ท้าบานเขาบ่บ่มีนะ ไป
แสดงว่าเราย่างลงไปหาผัวแล้วที่นี่เนาะ
เรามีในถุงแล้วแหละฮันดีนี่ไปหูบเสริมกันเลยดีนี่
เดี๋ยวนี้ได้
นี่นี่เราเอามาสต็อกเต็มสปริงแล้ว
เออ
ไปพอแพทย์ตามไปเบิ่งไป
เอ้ย
โยเอาชั้นบ่บ่บอส
ยกไปได้
เออไปเขาเชื่องปั๊บเบิ่งอุปกรณ์กันสูบเป็นบอกเป็นพอจะสังเกต ลงไปหา
บ่บอสบ่ย้านบ่
โอ้
ยก ย่านใช้เนาะ
เออไปมีลีลาให้มีแบบมีแผนนะ
อ่ะ
ไปกับปากไปได้แล้ว
ยันเจ้าซายันเจ้าซาเป็นนี่เขาจังมาเป็นยังไงว่าไปจังใจมันจะที่ไปใช้บอกกันนะ
เขาความก็ดีหน่อย
ไปเบิ่งแล้วเพราะว่า
เจ้าหันหนัดไปทางไหน
ไปหาไอ้เทิดแล้ว เพิ่นเพิ่นบอกนะว่าสิไปอาบน้ำซื่อๆแล้วเพิ่นสิมา
และ
บ่ได้นัดไปไสเราว่าสิไปอาบน้ำ
มันไม่ได้ใกล้ แต่นี่ไปไม่ได้รักป่าย
ยังบ่ฮอดป่านนี้เนาะ
โอ้ยฮอดบ่แจ้ไรอ้อยบักเลยนี่
อืม
บ่ได้กล้าไปได้บ่บอส
ไปเปิดหัวพูดอีกเปิดหัวเงินเขาอีกขึ้นโน่นไปแล้วอีกจะไปเท่านึงหรือเปล่า
ไปหลายเทื่อแล้วไป
อยู่ใน
แม่น
ไอ้เทิด
ไปแต่ว่าไปเที่ยงไอ้เทิดน่ะ
อ่า
เออไปเที่ยงตัวนั้นแหละเถอะคันไปตัวนั้น
อืมไกลแล้ว
ฮะ
ไกล
ก็แล้วแต่เจ้า
มันมีเสียงทุ่งไว้อีก
เที่ยงเทิงอีก
เออ
แล้วแต่จัดทีนเด้อคอยแล้วมันเป็นคนหยักยอกคอยว่าไปกลาง
นั่นไปนะ
โดย
เออไม่เนี่ยแก่ใกล้เบ็ดละเด้อหลานเด้อเฮ็ดน่ะแก่ใกล้แกงแล้ว
อยู่นะเราบ่อยู่แล้วเนาะ
ให้ทั้งรัฐทั้งหลวงพิจารณาบุคคลผู้นี้ เฮากับอีต้นและลูกหลานบ่มีที่ไปที่มาเฮาก็อยากเลี้ยงคือกันคันว่ามาตำลังบ่กลัวเฮาก็บ่มีคนใส่คือกันเฮาก็อยากได้ไอ้น้องเอ้ย
เพิ่น เอฟ ซี เข้าใจว่าถ้าข่อย
บ่เป็นตาเนาะ
ชักชวนมาแท้จริงแล้วไผที่ชักชวนมาเรามาเองเนาะ
อ่า
แต่มาเองเราเด้อ
เออแล้วมาเองก็มาเองคอยสิเป็นหลักฐานให้ว่ามาเองเขาสมัครใจมาเฮาบ่ได้ไปก้าวก่ายชวนมา
เขาก็ยังตกใจอยู่กินนี่พวมเรามาน่ะเนาะ
เออสันดานของผู้เกี่ยวมันมาแล้วนี่มันบ่พังความไผเออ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 ข่า
มือนี่
ขออนุญาตเด้ออย่าบาปให้เว้น
เดียวเลยมือ
นี่อ้ายใกล้ๆนี่มือกง
ว่าจะเงินทงหน่วย
ๆย่างสามมือ คันซักตรงนี้ ใครแน่คันนี้
เออ
เด้อ
โดย
ขึ้นกับชุมเจ้าเงินผักเงินละเงินอะไรก็อย่า ให้สร้างสาประเทศชาติให้สร้างพลเมืองให้เป็นคนหูผู้ดีคอยอยากนิยมชมชอบคอยก็เห็นดีคือกันลูกหลานที่นี่
ถ้าว่าเฮ็ดในนั้นน่ะยินดีเนาะ
เออเห็นนั่นดีก็จะให้เจ้ามีผลงาน
โอ้
นั่นได้จบจบงานให้เจ้าให้เจ้าสืบต่อคือคอยบดีคอยว่าผิดพลาดเนี่ยคอยก็ยอมเจ้าคือกันท่านบอกว่า
โดย
แต่คำว่าของคอยว่าออกไปนี่
ยันมันเขาในบ้าน
คอยกายลอย
อืม
บ่เชื่อ ยูทูบ ยังหมูมีพระยินวัดยังเสือ
อืม
คันผู้ออกสวยได้ว่า เราคนผ่านอุปสรรคมาบ่ลอยแล้วบ่เว้า
อืมอืมอืมโอ้เนาะ
คันบ่แน่ใจคอยนัดคนคือกัน
โดย
นัดข่าวๆไว้โลดนี่คือกันอย่าพ่อคล้องเด้อ
โดย
วันนั้นเขายังให้ไว้นะ
เออ
บ่นั้นนั่นว่าคนคันว่าบ่แน่ใจฮะ
เออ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 
อันนี้นัดเป็นนัดว่าว่าคือว่าเด็กน้อยหรือว่ากับผู้ใหญ่
โอ้
เขาแก่ไปหาพ่อบ้านแล้วนะหาพ่อบ้านเขาก็บ่หับ
เอ
เขาบ่ได้ให้อยู่
อ
ว่าง่าย
ก็คือมื้อนี้เรามานี่
การปกครองเขาก็บอกเขาก็ขอบเขาบ่ได้ให้อยู่คือกัน
มื้อนี้ถ้าเพิ่นฮู้จักเพิ่นก็สิมาเอาได้
มาเอาแหละ
มองเลยฮะ
เขามันบ่เมื่อบ้านมัน
ส่งอีกที
มันอยากเมื่อวุฒินี่ใช้กระยานแถวหน้าถองหน้าเทิงกระยาเขาเนี่ยมันอยู่แถว
คอยบอกแจ้งเด้อ
เขาบ่ได้ให้อยู่ได้
ว่าบอกพ่อบ้านบ่ให้ไปเซ็นหับบ่รัดหลวงแพง
เขาบ่ได้นี่นะ
พออยู่นี่คอยรับรองบ่ได้
เออ
คนผู้นี้
บ่ได้แถว
เรารับรองบ่ได้เนาะคันมาอยู่นี่เนาะ
บ่ได้คนผู้นี้มันเหลือแผ่นดิน
ถามแม่มันหลายคนเหรอ
เหลือแผ่นดินอยู่
บ่มันตัวได้
เดี๋ยวคู่คนเนาะ
โอ้
นั่นเว้านี่เออ
พื้นฐานด้วยบนไม้
เจ้ารับรองบ่ได้เนาะ
บ่ได้คน
บ่มีใครหับ
จนไปอยู่ไสกับบ่ล้มแทนเราทึงกับอยู่บ่ล้มน่ะ
สมมุติว่าไอ้เทิดว่านั่นใดก็ให้อยู่ได้เห็นอะไร
ฮะ
ให้ไอ้เทิดไปนำบ่
บักเทิดมันสิอยู่ไส มันมีที่อยู่ที่ตั้งบ่
บ่มีเนาะ
เทิด
บ่มีพ่อคันอยู่แล้วพ่อแม่บ่มีบ่อนจัดแจงให้
บ่อยู่คือกัน บ่มีบ่อนให้อยู่
คันลูกตำลังมังควมลูกเมียมันก็ปั้น
อ่าๆๆ
ลูกมันมันบ่ทิมนะภาพนำบ่เห็นห้อยลูก มันบ่ทิมอยู่แล้วลูกมันแต่ไพ่เป็นแบบนี้นะฮะยังบ่ทันแต่งทันแปลงบ่ทันเฮ็ดที่ของประเพณียังเว้าเรื่องศาสนาพระเยซูเยซูจังซั่นจังซี่แหละ มันก้าวไกลในบ้านมันบ่ง่ายแหละ มันเข้ามามันต้องดอมหางไหมคนเข้ามาเข้าบ้านหลอบหาง เขาจังให้อภัย
โดย
อันนี้
คอยบ่เป็นให้ไผเด้อเขาว่าโปกโอลิงวันดังวันสัตว์ได้ เออคนนี้ใส่นี่ทำตรงนี้
เจ้าก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึงในหมู่บ้านเนาะ
โอ้มาตั้งกันบ้านเจ็ดหลังคาเฮือน
แม่นแล้ว
เด้ก็พอเขาอยู่นี่
เจ้าพันธงตัดสินเลยว่าบ่ฮับรอบนี้
โอ้ เว้าเขาอนุญาตบ่เป็นด่าเป็นป้อยเด้อเขาเว้าต่อสื่อท่านการจะตั้งเออมันอยู่นี่แหละ ก็จะตั้งตาบอดแล้ว
จะตั้งเขาก็ยัง
ได้
ตาบอดแล้ว
เขาก็ยังบ่หับคือกันนะ
เบิ่งคนบ่ออกแล้วที่ว่า
เขาจะตั้ง
เอา รักเอาตอมันเป็นมันเป็น
เขาก็ฮู้
เจ้านายแล้ว
บ่แล้วเฮาก็ร่วมกันเอาผู้ปกครองหรือว่าแม่ของน้าเทิดนี่แหล้วไปคุยเนาะ
เออคนเขาบ่รับผิดชอบแล้วกันมา
ถ้าว่าเราบ่ฮับแล้วแจ้งบ้านไปให้บ้านสิฮับก็ฮับคันว่าบ้านฮับก็แล้วแต่บ้าน
เออทุกกับยากก็หากินแล้วซอยไปนี่แหละไอ้งอก็ดีงอ
แม่เทิดว่าบ่ฮับแล้วจำเป็นแล้วบัด
เขา
บ่ฮับบ่ได้
เขาบ่เอา
อ่าแม่
มาแต่มิแต่ว่าเขาให้ส่ง พ่อแม่เขามาเอาเขาบอกบ่ให้มาปล่อยเล่นนวดในนี่เขา
เพราะว่าเว้าเว้าเทื่อนึงแล้วเนาะ
บอกในนั้นได้เออ
บอกเทื่อนึงแล้ว
บอกเลย
โอ้
พ่อกับแม่ก็ไปเลยนะพ่อแม่มันนั่น ไปเลยได้เขาบ่เอา เขาบ่ให้อยู่
มีมี
อยู่นี่
มีแต่ว่าโทรให้ทั้งแม่ของสาวใบและเพิ่นแน่เนาะ
อืมเขาบ่มีอันเพชรมีหยังเขาให้เจ้าแล้วบอกให้มาเอา
มามาเอาเนาะ
ให้มาเอามือให้เอานี้
กองวิดีโอก็มีหนึ่งของอเมริกา
บ่ให้อยู่เนี่ย
เราสิเมื่อแล้วบ่ได้นี่
เมื่อแล้วเขาจะเมื่อเอาแบตเตอรี่เขาจะเมื่อห่วยผู้ผู้ห่วยใหญ่
เพราะว่าติดตามลงเบิ่งนางใบกับพ่อแพทย์ใช่เนาะเห็นลงไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
เออ
บอกว่าสิไปอาบน้ำมัน
อืม
เออ อมเจ็ดวัดด้วยพ่อ
เอาแล้วอมเจ็ดบัตร
อมเจ็ดวัด